สวัสดีครับเพื่อนๆครับเรามาดู บ้านเห็ดอันดาเช่นเคยนะฮะ ก่อนไปทำงานมาแวะดูเห็ดซะหน่อย นะครับ ก่อนไปทำงานมาแวะดูเห็ดซะหน่อย อันนี้เพิ่งกรีด เมื่อวานนี้ออกมาแล้วฮะก้อนมินิ ก้อนเห็ดมินิฮะเล็กๆ อันนี้ผมใส่เชื้อผสมนะฮะ ก็จะมี นางฟ้าภูฐานกับ ทางกะลี่ใส่ด้วยกัน นะครับก็เริ่มแตกออกมาละ อันนี้ ก้อนนี้ผมผมเพิ่งหยอดเชื้อไปวันที่สองนะอันนี้วันที่สิบ ห้าอ่า ผมลอง นั่นดูฮะ ที่จริงว่าจะไม่เปิดเลยฮะแต่มันออกมาดูสิฮะ ออกมาละนะฮะนี่ฮะ ไวมากเลยครับไม่ไม่เกินสองอาทิตย์ บางก้อน ชุดแรกประมาณสิบห้าวันยี่สิบวันออก แต่ชุดนี้รู้สึกว่าจะ สิบกว่าวันเองนะฮะ เออ ทำไงดี แกะยังไม่ได้แกะเลย ไม่ได้กรีดถุงเลย นี่ครับชุด ออกเต็มเลยนะฮะวันนี้ เดี๋ยว ให้แม่บ้านเขามาเก็บ เนี่ยชุดที่กำลังออกก็ออกเรื่อยๆนะครับ ส่วนดอกบานก็บานนะฮะ เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่นะ รอบถุงเลยนะครับ ออกรอบถุง ชุดนี้ก็ เริ่มโตแล้วฮะเดี๋ยวเก็บวันนี้แหละเก็บเช้านี่แหละนะครับ พอดี เช้าตรู่ก็เลยไม่มีเสียงเท่าไหร่ นะครับ ก็สวยดีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ว่างงานอยากลองทำ เป็นธุรกิจหลักก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ ผมทำให้เห็นเลยฮะตั้งแต่เริ่มต้นเลย ว่ามันได้ผลหรือเปล่า นะครับก็ได้ผลได้ผลดีนะฮะ ผลเสียของการ เอาเข็มเจาะรอบถุง ก็คืออย่างนี้นะฮะเห็นไหม มันจะออกตามรูเข็มเลยนะครับ มันไม่เป็นช่อให้เรา มันจะออกทั่วถุงเลยนะฮะ มันจะออกตามรูเข็มเลยนะเนี่ย ไม่ดี นะครับไม่ดีเท่าไหร่ มันจะออกตามรูเข็มไปหมดเลยนะเนี่ยครับผลเสียของการเอาเข็มเจาะ ถ้าเรา ทำรูลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะนะ นี่ครับอย่างนี้ครับ แล้วก็เอาสำลีอุดเอานะฮะอย่างเงี้ย ด้านละสามสี่ด้านนะครับ เวลานั้นเราก็ดึงออกมาเลยดึงลักษณะ ตัวนี้ผมดึงมาแล้วฮะดึงหมดแล้ว เดี๋ยวเขาก็โผล่ออกมานี่ฮะ เขาจะโผล่มาตามรูที่เราดึงออกมานะฮะ ก้อนนี้เพิ่งหยอดเชื้อไปวันที่ยี่สิบเก้า โผล่มาแล้วนะครับ อืมสวยดีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะ คนที่ อยากทำนะฮะ <laughs> ให้ลงมือทำได้เลย นะครับ นะครับให้ลงมือทำได้เลยไม่ต้อง รีรอไม่ต้องอะไร รอจังหวะรอโน่นรอนี่ อย่างผมผมเพื่อผมทำเลยนะมีเวลาว่างผมทำเลย ไม่ต้องวิชาการเยอะ ออกให้เราเหมือนกันนะครับ อย่างผมสายนึ่งนะฮะนึ่งต้องนึ่ง นึ่งสามสี่ชั่วโมง ไล่ดูคลิปเก่าๆดูนะฮะว่าทำยังไง ถ้าไม่เข้าใจก็โทรมาถาม ได้นะฮะ โทรมาถามได้เลยทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ แบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกันทุกท่าน ไม่ห่วงวิชา ชุดนี้ก็ หยอดวันที่สาม หยอดวันที่หก เขาจะไล่ เปิดไปเรื่อยๆเพราะว่าเชื้อเดินไวมากครับชุดนี้ โอเคให้เพื่อนดู อันนี้ผมจะไปทำงานตอนเช้าก็เลยแวะมาถ่ายให้ดูเพื่อนๆดูนะฮะ มันเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวแฟนเขาก็จะมาเก็บเลือกเก็บเอาฮะเอาไป ใส่ถุงไว้ ขายในชุมชนครับ โอเคบ๊ายบายนะครับผม